นี่นะครับ
โทรศัพท์ถ่ายรูปไหมพี่
เป็นไรครับเดี๋ยว
เดี๋ยวจะใช่ไหม
ถวาย ก็ประมาณกิโลพี่อันนี้ เอาเอากล่องกล้องด้วยนะ
ต้องไปตอนเนี้ย
เปลี่ยนกันเปลี่ยนกันสามคนแล้วนะครับหมึกที่
การให้เขาเดินท้ายบ่อด้วยไง
บ่อนี้นะครับ
ผมผมอยู่แค่หน้าบ่อนะ ตอนเนี้ยอยู่แค่หน้าบ่อ
นี่มี น้อง
บ่อหนึ่ง
น้องหลานนะครับ
แล้วมันหมายความว่าที่
บ่อหนึ่งได้ตัวหนึ่ง
แล้วก็พี่มาช่วยนะครับ
ไปวันนี้คือมันก็ยังไม่รู้เรื่องเหรอว่ามัน
ไปดู
ถ้าดึงถ้าดึงไม่ออกก็คลายเบรกนิดนึงถ้าดึงออกก็โอเค ถ้าดึงไม่ออกเดี๋ยวมันจะคาบ เดินหน้าเดินหน้าปล่อยไป
เดิน
ไม่ต้องวิ่งไม่วิ่งครับเดี๋ยวล้ม
พี่เขาแรงเหลือ
ไม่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 เหลือแล้วครับ
<laughs> ยังวิ่งได้อีก มาแล้ว landing รอบที่หนึ่ง landing รอบที่หนึ่ง
ไม่
landing <laughs> รอบที่หนึ่ง
มามาอยู่ก็อยู่อยู่ หมดแรงแล้วทีเถอะคนจะหมดแรงแล้ว
<laughs> จะไปกลางบ่อแล้วเนอะ
ไม่ให้ ถอย ถอยสู้อ่ะ
ถอยสู้ก็ต้องปิดเบรกพี่
นะ
ต้องเพิ่มเบรกอีก
มันเดี๋ยวขาดนะแล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวช้ำ ถอยเดี๋ยวนะ
ไปแล้วกลางบ่อ
อืม
ตรงฟองอ่ะนั่นนะปลาพี่อ่ะอยู่ตรงฟองนั่นน่ะ มันหายใจไม่ทันแล้วฟองมันขึ้นแล้ว
ต้องหมดแรงหมดแรง
มันหมดแรงแล้วเพราะว่าฟองมันฟอดแล้ว
เรายังหมดแรงเลย คลิปนี้สนุกแน่ ดีใจเลยได้คลิป
แล้ว step ต่อไปพี่ก็ต้องเปลี่ยนเป็นเบส <laughs> ตาม step เพราะไอ้นี่มันเหนื่อย
โอ้ยเหนื่อยจริงพี่
เบสมันจะไม่ค่อยเหนื่อยแต่ว่ามันจะตียากตอนแรกๆ
พายน้ำมาแล้วเนี่ยมันมันมัน หายใจไม่ทันแล้วพี่ มันสู้กับพี่นานแล้วจะชั่วโมงได้แล้วมั้ง
ครับหลายคนด้วยครับสองคนแล้ว สามคนนะ เฮ้ยเข้า
ลอยแล้วลอยแล้วฮึบ พี่พี่เก็บสาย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 
เอ้ยเก็บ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 
ถูกต้องมาแล้วเนี่ย
โอ้ย เดี๋ยวก่อนพี่ เหนื่อย โอ้ขอบคุณครับขอบคุณครับที่มาช่วยครับ
ถ่ายรูป
นี่นะครับ
คลายคลายเบรกนิดนึงพี่
นี่นะครับ
โทรศัพท์ถ่ายรูปไหมพี่
เป็นไรครับเดี๋ยว
เดี๋ยวจะใช่ไหม ยากอยู่เลย
เต็มกระชังอะตอนนี้ พี่ต้องจะชั่วโมงอะพี่ต้อง
เป็นชั่วโมงเหรอ
ปั๊มหายใจหน่อยเถอะ
พี่เอาไอ้นั่นไหมครับ
ตั้งแต่พี่ฤทธิ์ออกไปอะ
ฮะ โอ้วันโชคดีน้ำไม่ร้อน
พี่ได้เอาเอานี่ไหมครับพี่
เดี๋ยวก่อนแป๊บนึงหมอหา ตัวไม่เจอ มันไปไหน
อันนี้พี่เขามาช่วยนะครับอันนี้พี่เจ้าของเขามาเองเลยนะครับ
เอาพี่ต่อผมไปเอาครีมให้พี่ฤทธิ์ก่อน
ครับ
ต้องปั๊มหายใจอะปั๊มปลา มันสู้นาน
นี่พี่เขาก็มาช่วยนะครับนี่
หายใจไม่ทัน
ที่นี่มิตรภาพดีมากนะครับ นี่พี่เขาเป็นคน อันนี้หาหายนี่เหรอพี่ เบ็ดแล้ว
เดี๋ยวก่อนต้องให้เขานิ่งก่อนถ้าไม่งั้นเขาจะทิ่มมือผมไงเดี๋ยวมือแหก
อ๋อ
ให้เขานิ่งนิดนึงก่อน
ถ่ายรูป
เอาเลยครับ
ใหญ่มากเลย
เอาเลยครับ โอ้ย ผมนี่ก็ตัวแรกเลยครับเนี่ย โหเล่นเอาหอบไป โทษ โทษนะครับ โทษนะครับ รบกวนถ่ายรูป เดี๋ยว
ได้
รบกวนถ่ายให้ผมนิดนึงได้ไหม
เอาแนวตั้งแนวนอน
แนวนอนจ้ะ ครับผมมา เดี๋ยว
เอาเอาเป็นโหมดนี้ใช่ไหมคะ
ครับ ครับ อะไรก็ได้ครับ
เอาโหมด คนใช่ไหม
ครับ เดี๋ยวให้ให้เห็นเนี่ยครับ <laughs> อะไรก็ได้ครับ นี่นะครับ
ใช่ไหมคะ
ไม่เห็น ไม่เห็นปลา
ถ้านั่งหลาย
อ๋อ
ปลามันจะดูไม่ใหญ่
อ๋อ ไม่เป็นไรครับ ให้พี่เขาแกะก่อน
ของครีมดีกว่าครีมครีม
ลองอีกรูปไหมคะ
ได้ครับ เดี๋ยว
พี่นั่งตรงนี้ก็ได้
ครับ
หนึ่งสอง
ลองปลดก่อนสวยกว่า
รอปลดก่อนสวย
โห สุดยอด
ต้องลงน้ำแล้วมั้งครับแบบนี้
โอ้ ไม่ไหวครับ
โอเคเราลองอีกรอบไหมคะ
ครับ ได้ครับ เดี๋ยว ให้พี่เขาไอ้นี่ก่อน พี่รบกวน
อืม เสียได้แล้วครับ
รบกวนถ่ายรูปให้นี่นะครับ ขออนุญาตพี่
ไม่ไม่ไม่ต้องยกสูงนะ
เดี๋ยวเขาเหนื่อย
เพราะว่าถ้าถ้าอ่าเพราะว่าประมาณนี้ได้เนี่ยจับเนี้ย
เดี๋ยวเขาเหนื่อย
หนึ่งสองสาม หนึ่งสอง
ขอบคุณครับ
โอเค
ได้ ขอบคุณครับพอแล้วครับ เดี๋ยวเขาเหนื่อยได้ปล่อยเลยครับเดี๋ยวเดี๋ยวแย่ เหนื่อยแล้ว ดีใจจังเลย
มันงอ